ประวัติศาสตร์นะแนวข้อสอบชุดที่1นะคะป.3 ข้อ 25 ต่อเลยนะคะ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชประวัติคือประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะ พ่อของแผ่นดินนี่รัชกาลที่ 9 ของกรุงรัตนโกสินทร์ข้อที่ถูกคือคำตอบคือท่านทรงอภิเษกสมรส กับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรสิริกิติ์กิติยากรคือพระนางเจ้าสิริ กิติ์ก็คือพระราชินี ข้อ 26 วันใดตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพคือวันเกิดของ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคือแม่ของแผ่นดินเนี่ยตรงกับวันพระราชสมภพก็คือวันเกิดของท่านก็คือ12 สิงหาคมนะเป็นวันแม่แห่งชาติ 27 ข้อใดคือพระราชกรณียกิจคือกิจที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็คือท่านทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชานะพระนเรศวรขึ้นสงครามโดยทำยุทธหัตถีคือรบบนช้างนะ ข้อ 28 ชาวบ้านบางระจันมีวีรกรรมในด้านใดมากที่สุดบางระจันคือความกล้าหาญข้อใดเรียงลำดับเหตุการณ์นะข้อ 29 เกี่ยวกับพระยาพิชัยดาบหักนะที่ท่านมีความกล้าหาญได้ถูกต้องเรียงลำดับ ตอบคำตอบคือข้อขอไข่ก็คือข้อ 1รับราชการอยู่ในสังกัดของพญาตากนะพญาพิชัยดาบหักเนี่ยข้อแรกรับราชการอยู่ในสังกัดของพญาตากนะแล้วก็ร่วมรบกับกองทัพพญาตากขับไล่กองทัพพม่าแล้วก็ไปเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพญาศรีหราชเดโชชัย แล้วก็4ต่อสู้อย่างเข้มแข็งจนดาบหัก นะข้อ 1รับราชการอยู่ในสังกัดของพญาตาก1รับราชการอยู่ในสังกัดของพญาตากแล้วก็ร่วมรบกับกองทัพของพญาตากขับไล่กองทัพพม่าพอไล่เสร็จก็เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพญาศรีหราชเดโชชัยแล้วก็ต่อสู้อย่างเข้มแข็งจนดาบหักอันสุดท้ายข้อ 30 ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในสมัยของเท่าเทพสตรีท้าวศรีสุนทรถูกต้องก็คือ คำตอบก็คือสงครามเก้าทัพเกิดขึ้นหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง3ปีนะก็คือสงครามเก้าทัพเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง3ปี ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ